เป็นที่รู้จักในฐานะชุมชนที่เข้มแข็ง การตั้งถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวมุสลิมในอดีตทำให้ที่นี่มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่มั่นคง การทำมาหากินของคนที่นี่ไม่ได้มีแค่การประมงเท่านั้น แต่ยังมีการทำนาและการทำสวนยางพารา ซึ่งทำให้ภาพที่เห็นบนเกาะยาวน้อย แตกต่างจากเกาะอื่น ๆ ในอันดามันอย่างสิ้นเชิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ ลองนึกถึงภาพทุ่งนาสีทองอร่าม ที่มีฉากหลังเป็นทะเลและภูเขาหินปูนสิคะ นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะคะ แต่เป็นภาพจริงบนเกาะยาวน้อยเลยค่ะ ชุมชนที่นี่เคยประชิญกับคลื่นสึนามิในปี สองพันสี่ แต่พวกเขาลุกขึ้นมาพร้อมกับความร่วมมือที่แข็งแกร่ง ในการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ภายใต้แนวคิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Eco-friendly และนี่คือเหตุผลที่เกาะยาวน้อย เป็นที่รักของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่แสวงหาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะ ที่เที่ยวไฮไลท์บนเกาะยาวน้อย เรามาดูกันว่ามาเกาะยาวแล้วต้องไปเช็คอินที่ไหนบ้างค่ะ หนึ่ง. ชุมชนท่องเที่ยวเกาะยาวน้อย ที่นี่เป็นที่ที่คุณจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างใกล้ชิดค่ะ ลองเช่าจักรยานปั่นไปตามถนนเล็กๆ ดูการทำนา ดูชาวบ้านเลี้ยงกุ้งมังกรในกระชัง หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปทำผ้าบาติก ลายเกาะยาวที่เป็นเอกลักษณ์ดูนะคะ มันคือการเดินทางแบบซึมซับจริง ๆ ค่ะ สอง. หนำนาทรหรือลานริมเลณเกาะยาวน้อย นี่คือจุดเช็คอินวิวหลักล้านที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ร้านอาหารหรือจุดชมวิวแถวนี้จะเปิดโล่งให้คุณได้เห็นวิวพาโนรามาของอ่าวพังงา แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลย เห็นผาหินปูนที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเล ภาพนี้จะทำให้คุณลืมไม่ลงเลยค่ะ สาม. หาดป่าทรายหรือหาดท่าเขา เป็นชายหาดที่สวยงาม สงบ เหมาะกับการนั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และเป็นจุดที่เราจะเช่าเรือหางยาวเพื่อออกไปทำกิจกรรมรอบเกาะด้วยค่ะ กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดรอบเกาะยาวน้อย ไปเที่ยวเกาะแล้วจะอยู่แค่บนบกได้ยังไงล่ะคะ กิจกรรมรอบเกาะยาวน้อยก็คือที่สุดแห่งความงามเลยค่ะ หนึ่ง. One day trip หมู่เกาะข้างเคียง ไฮไลท์คือทริปที่พาเราไปยังเกาะห้อง กระบี่ ที่มีลากูนที่งดงามราวกับถูกโอบกอดด้วยภูเขาหินปูน หรือจะไปเกาะผักเบี้ยและเกาะลาดิง ที่มีความงามของอ่าวเล็กๆ และชายหาดที่ซ่อนตัวอยู่ น้ำทะเลที่นี่ใสราวกับกระจกเลยค่ะ ทริปเหล่านี้ใช้เวลาเพียงครึ่งวันก็เที่ยวได้คุ้มค่าแล้วค่ะ สอง. พายเรือคายักหรือยืนพาย หรือซับบอร์ด เกาะยาวน้อยมีป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ และอ่าวเล็กๆ ที่เหมาะกับการพายเรือเข้าไปสำรวจมากๆค่ะ การได้พายเรือแบบช้าๆ ท่ามกลางความเงียบสงบ คือการทำสมาธิในทะเลที่ดีที่สุดเลยค่ะ